เอาเลยครับ โอ้ ยโอ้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 ย โอ้ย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  เอากล้องยาก
มีถาม มาทำ สวยผู้หญิงน่ารัก ก็เลย ชื่ออะไรล่ะ กะอะไรล่ะ กะต่าย อยู่หรือเปล่าคะ
อยู่ค่ะ
อยู่ก็ขอเข้าไปหาได้ไหมหน่อยได้ไหม
ด่านแรกนี้ยาก
คนดีคนสวยคนงาม เอาแบงค์แดงขึ้นเหรอเอาซองแดงๆก่อนได้ไหมก่อนจะถึงแบงค์แดงเอาซองแดงๆก่อนได้ไหมคะ ขอ
ตาย รักตายนะ
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินไหมคะได้ยินไหม ไม่ได้ยิน
ตาย
จ้า
รักตายนะ รักตายเพราะว่าตายน่ารัก
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยิน
ค้นหาเท่าไหร่ก็ค้นหายังไม่เจอ ยิ่งใหญ่มาก
ไหม
แสดงความรักหน่อยสิคะ ทำท่าอะไรดี
ตอนนี้มือไม่ว่าง
จุ๊บหน่อยแล้วตะโกนดังๆ
รักแต่จุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ ก็สัญญาว่าจะรักแต่เดียว
ไหนจ้า
ตายเข้ามาแล้วนะ
สู้ๆเก่งสู้ๆ
Forget me not Forget me not อย่าลืมฉันนะ
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาสั้นๆว่าอย่าลืมฉัน
ได้ยัง โอ้ตอนนี้ถึงประตูทองเลย ประตูเงินประตูทองค่ะทีนี้
หรือเปล่า
เต็มใจมาเลยขนของขนสมบัติขนอะไรมา
มีใครบังคับมาไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะถ่ายรูปได้เลย
ครับผมครับทุกคนมองกล้องขึ้นมา
หันหน้าไป
ทางนี้ครับมองกล้องนะครับยิ้มนะครับผมดีครับผมพร้อมนะครับ1 2 3เอาเลยนะครับ1 2 3
เชิญวางข้างบนเลยนะวางเลย วางรักษาวาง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 ข้างบนค่ะ
เริ่มพิธีการแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญประธานฝ่ายชายนะคะ
ซ่อนตัวอยู่นะครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวต้องมองหา
ไม่ให้เจ้าบ่าวเห็นนะครับตอนนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับว่าที่เจ้าสาวด้วยค่ะ นั่นก็หมายความว่าเป็นพรหมลิขิตของทั้งคู่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาไว้ก่อนมองกล้องนะยิ้มก่อนนะครับยิ้มนะยิ้ม1 2 3ครับ1 2 3แล้วหนึ่งนะ1 2 3โอเคครับครับ
เท่าที่ดีครับคุณปอยสินสอดอยู่
โอเค1 2 3อย่าสนใจข้างหลังครับเราสวีทกันสองคนพอครับโอเค ครับ1 2 3เดี๋ยวเขาเล่นนะครับโอเคครับผมพร้อมนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3ครับหนึ่งนะครับทุกคนมองกล้องนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับพร้อมนะครับ1 2 3 1 2 3ครับ
เท่าที่ดีให้เจ้าสาว ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น พิธีการสวมแหวนหมั้น
นี่ สวยมากมองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากันนิดนึงเหมือนหวานหน่อยเยี่ยมมาก ตามองเจ้าบ่าวหล่อๆเลยครับมองที่เจ้าบ่าวเลยครับ
ที่มั่นคงต่อกันนะครับที่เจ้าบ่าวให้คำมั่นสัญญากับเจ้าสาวนะครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ
บิดมือนิดนึงครับบิดมือโอเคเลย เจ้าบ่าวสักนิดนึง
วันนี้รู้สึกเจ้าบ่าวจะตื่นเต้นมากนะคะ
เกรงเป็นพิเศษเลยนะครับ
มองหน้านิดนึงยิ้มนะสวยมาก1 2 3โอเคครับ1 2 3มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อยหวานๆหน่อยโอเค ยิ้มสวยครับยิ้มครับ
สู่ลำดับ
1 2 3 ครับนะ1 2 3
ขั้นตอนการไหว้ผู้ใหญ่ต่อไปนะครับ คนให้แก่คู่บ่าวสาวนะครับจะได้ครองชีวิตคู่
ของเจ้าสาวนะคะ จะต้องมีการยกสินสอดไปเก็บไว้นะคะ จะหนักนิดนึงมากๆนะคะ ท่านประธานไม่ไหวเลยทีเดียว
ต้องยกถึง2คนเลยนะครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวรับสินสอดไปเลยค่ะ
ใส่บาตรได้เลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะลำดับพิธีการต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพิธีไหว้ผู้ใหญ่นะคะ รับผ้าไหว้จากคู่บ่าวสาวนะคะ เดี๋ยวขอเวลา
เดี๋ยวมองเขานิดนึงนะครับ เอาอะไรครับมองเขานิดนึงครับนะ1 2 3 หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ เปิดผ่านด้วย ครับยิ้มนะครับดีครับหนึ่งสองสามภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหมอเขาด้วยนะครับยิ้มนะครับขอบคุณครับหนึ่งสองสามภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ นะครับหนึ่งสองสามภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ครับขอไว้นิดนึงยิ้มนะหนึ่งสองสามภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งนะครับ ครับหนึ่งสองสามมองกล้องตัวเล็กด้วยนะหนึ่งสองสาม โอเคหายัง นี่มามา เอาไว้นี่ไว้เก็บไว้กล้องไว้โอเคหนึ่งสองสาม ลุยลูกลุยลุยลุยน้ำแก้ว สาม โอเคครับ
โอ้ ผมเสียเปรียบด้วยเนี่ย
ดีครับมองกล้องนะครับดีครับหนึ่งสองภาพหนึ่งเลยครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสาม ครับ
ก็เป็นลำดับขั้นตอนของการ
หลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะคะ
เตรียมยกยอดทั้ง ของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวแล้วก็คุณกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนก็ได้ครับ ถ่ายรูปกันพลางๆก่อนครับ ยายนั่งก่อนก็ได้นะครับ
ชี้กันนิดนึงก็ได้ครับชี้กันนิดนึง
ให้คุณยายนั่งก่อนก็ได้นะครับ
คุณยายนั่งก่อนเลย
นั่งก่อนนะ
หนึ่งสองสาม เอาแบบ หยิกหูนิดนึงครับหยิกหูได้แล้วหยิกหูครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม ครับ
ค่ะคุณยายสวมมงคลแฝดแก่คู่บ่าวสาวเลยค่ะ
เมื่อคล้องมงคลแปด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอเชิญคุณยายเจิมผ้าป่า ฝ่ายเจ้าสาวเชิญรดน้ำ
ค่ะขอเชิญประธาน
หลั่งน้ำพุทธมนต์ได้เลยนะครับ
ค่ะนับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะคะสำหรับงานในช่วงเช้านี้นะคะสำหรับช่วงเย็นนี้นะคะ จะเป็นพิธีการฉลองค่ะชั้น2นะคะ ที่ทูแมนแห่งนี้เองค่ะ
ส่วน เพื่อนๆนะครับ
สรุปทิศตัง แอบฟังสิ รถ นะครับหน้าตาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ กลับไว้กันนะยิ้มนะ กองกองมองกองหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ก็ฟังที่หูเลยเนาะ
ไม่ ดีครับคุณพ่อแม่ยกเลยครับดีครับคุณพ่อยกครับดีครับผมสวยครับดีครับดีครับสวยครับดีครับขอบคุณครับ
2 3 1 2 3
3
ใจเย็นๆนะครับ
ภาพนึงนะครับหนึ่งสองสาม
อดใจรอนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากครับ สองสามขอบคุณมากนะครับมองกันนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปนะคะ
ยังมีอีกครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มีญาตินะคะ ขอเชิญญาติเจ้าบ่าวต่อค่ะ
ครับหนึ่งสองสามยิ้มสวยๆนะครับดีครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามภาพหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเค ภาพหนึ่งนะหนึ่งสองสามกดไลค์หน่อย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 เยี่ยมมากดีครับหนึ่งสองสามหนึ่ง 2 3พร้อมนะครับ1 2 3ทำเป็นรูปหัวใจหน่อยไหมครับรูปหัวใจหน่อยไหมครับ ติดกันหน่อยครับติดกันให้ได้ครับโอเคอาจจะโอเคดีมากพร้อมนะ1 2 3 1 2 3เยี่ยมครับขอบคุณครับ1 2 3พร้อมหนึ่งนะครับยิ้มนะ1 2 3ขอบคุณครับ
ได้
1 2 3ดีมากโอเค
เรียบร้อยนะครับก็
ครับเดี๋ยวเราอัพ social network นะครับอัพเฟซบุ๊กนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ภาพหนึ่งนะครับ1 2 3 ขอแบบ2นิ้วครับ2นิ้วนะภาพหนึ่งนะ1
ต้องอินเทรนด์กันนิดนึงนะครับกดไลค์
2 3ขอบคุณครับเชิญกล้องตัวอื่นครับเชิญนะครับ
จับซะ
โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วครับ
ค่ะขอบคุณญาติ
ขอบคุณมากครับ
ขอเชิญเพื่อนๆเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
เชิญ ครับหนึ่งนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ขอบคุณมากครับ
เป็นยูนิฟอร์มของเพื่อนเจ้าสาวนะคะ
ผมเป็นเจ้าสาว
ครับโอเคดี โอเค คนที่ตัวเล็กๆขยับมาข้างหน้านิดนึงครับโอเคหน่อยนี่ลองหันหน้ามองหน้ากันนิดนึงมองหน้ามองหน้ากันเลย โอเคดียิ้มค้างไว้สวยมากดี1 2 3ภาพหนึ่งนะ1 2 3ชี้เข้ามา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 ดี1 2 3ภาพหนึ่งนะภาพหนึ่งนะวิดีโอค้างไว้ก่อนนะยิ้มนะครับมองก็นะครับ1 2 3เดี๋ยวเราสามบกมือ bye bye นะครับบกมือ bye bye นะครับพร้อมนะครับ1 2 3กล้องมาครับกล้องมาครับbye bye ครับ bye bye โอเค ครับยิงยิงนิดนึงครับ เชิดหัวขึ้นมานิดนึงครับโอเคครับดีครับดียิ้มนะ1 2 3ข้างหลังครับข้างหลังครับพยายามชิดตัวนิดนึงครับตัวเล็กๆครับฝั่งนี้เป็นเมนนะครับพร้อมครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับหนึ่งนะครับ1 2 3เชิญครับ เชิญ3กดไลค์หน่อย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 ดีครับดี1 2 3ยังไม่เห็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวหอมแก้มเลยนะครับ เจ้าบ่าวหอมแก้มนี่ดีไหมครับ 1 2 3ครับหนึ่งนะครับ1 2 3ครับกันนะครับดีครับครับกันนะครับ1 2 3โอเค
มาใส่ลงไม่ใส่ลง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับยิ้มนะ1 2 3ยิ้มนะครับมองกล้องนะพร้อมนะ1 2 3ขอแบบว่า
มาครับมาครับ
เจ้าสาว inner จ้างแบบมาเต็มที่
นะครับ1 2 3พร้อมนะครับยิ้มนะครับ1 2 3
อ๋อขอสัก18ต้นๆครับไอ้แป๊บแป๊บผม
ยิ้มครับยิ้มมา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 โอเค ใครไม่จิ้มผมชี้นะครับพร้อมนะ1 2 3พร้อมนะ1 2 3โอเคครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ก่อน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะคู่บ่าวสาวเคารพคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ว่า ว่า
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
1 2 3ครับหนึ่งนะ1 2 3ขอสวยแล้วจะยิงบิดตัวบิดตัวบิดตัวชัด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 โอเค
เราตรง
สมกับราคาที่เราไปตัดกระโปรงกันมานะครับมองนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับหนึ่งนะ1 2 3 โอกกั้งยิง สรุปอันนี้กั้งหรือสายน้ำผึ้งครับอันนี้กั้งนะครับผมมากล้องนะครับผม3 1 2 3โอเคครับครับเชิญครับลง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 ครับครับหนึ่งนะครับยิ้มนะครับมากล้องนะครับ1 2 3 1 2 3ครับ ไม่เป็นไรครับอย่าไปเขินครับเรื่องกันเองครับ เขานะครับ1 2 3ยิ้มนะครับค้างไว้นะ1 2 3ผมพูดเล่นนะครับจมูกชนกันนิดนึงหันหน้ามาครับเราอยู่กัน2คนครับนี่ครับ1 2 3 1 2 3โอเคขอบคุณมากครับอย่าไปแคร์ครับสื่อนี้สื่อมวลชนธรรมดาครับไม่เป็นไรครับยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆค้างไว้นะครับดีครับยิ้มไว้ลูกดีครับผม เราจะเดินเป็นแบบว่า แฟชั่นโชว์ต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับยิ้มก่อนนะครับผม มาครับมา
เจ้าบ่าวจะอุ้มไหมไม่ค่ะไม่ เจ้าบ่าวหลังหักแน่เลยได้ค่ะบ่าวสาวนั่งพื้นรับพรนะคะ กราบนะคะ
ความสุขร่มเย็นตลอดไป เรียนรู้แต่
พ่อกับแม่ให้พรหน่อยค่ะ
ขอให้เรียนรู้ไว้ตั้งใจประหยัดอดทนทุกสิ่งทุกอย่างลูกนะใจกันบอกสอนกันลูกนะ จะมีความสุขตลอดไปนะลูกนะ เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะ
นั่งเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ กราบพระก่อนนะคะ หันหน้ามาจะลงไป เคลียร์ค่าใช้จ่าย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะนอนค่ะ
แต่นอนเลยไหมคะ
ตัดเลยครับตัดเลยครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
1 2 3โอ้ครับผมครับโอเค ถ้าจะให้ดีไก่ไก่ไก่นิดนึงครับไก่ เจ้าบอกไก่ก็ได้ครับเจ้าสาวรู้สึกจะติดสบายครับดีครับอย่าสนใจพวกผมวิญญาณครับ3พี่แก๊สโอเค3อีกนิดนึงโอเคดี1 2 3แป๊บนึงนะ1 2 3ขอบคุณมากครับแป๊บนึงนะ1 2 3เยี่ยมมากขอบคุณครับ สามภาพหนึ่งนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ สองสามโอเคถ้าจะถ่ายเดี๋ยวเอามาค้างไว้ค้างไว้โอเคดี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 มือครับมือครับมือครับมาได้กันนิดนึงหันหน้ามานิดนึงจิกไว้จิกไว้โอเคหนึ่งสองสาม ของเราแล้วครับคิดไว้ครับจับไว้ครับจับไว้ครับโอเค จูบเลยจูบเลย แป๊บนึงนะครับ อันนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ไหมครับโอเคดีหนึ่งสองสาม